ข่าววันนี้ ข่าวแรก จัดฉากฆ่าตัวตาย วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ร้อยตำรวจตรีวสันต์อายุ 53 ปี รองสารวัตรปราบปรามสภ.สันป่าตอง ถูกพบเสียชีวิตบนเตียงนอนชั้นล่าง ภายในบ้านพักข้าราชการตำรวจสภ.สันป่าตอง โดยมีบาดแผลถูกยิงเสียชีวิต เข้าที่ศีรษะด้านซ้าย และพบอาวุธปืนขนาด 9 มม ตกอยู่บนพื้นใกล้เคียง เหตุการณ์ถูกพบเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา นายบุญยืนอายุ 59 ปี เพื่อนผู้ตายแวะมาเยี่ยม และพบร่างผู้ตาย จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พักบริเวณบ้านพักตำรวจ หลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตำรวจพบความผิดปกติหลายอย่าง ทั้งสภาพศพที่ไม่สวมเสื้อผ้า ลักษณะการยิง ทรัพย์สินบางอย่างหายไป รวมถึงสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาท ที่ผู้ตายสวมใส่เป็นประจำ ชุดสืบสวนจึงได้จำลองวิถีกระสุน และตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดโดยรอบ กระทั่งพบว่าก่อนเกิดเหตุ มีหญิงสาววัยรุ่น สวมชุดพนักงานโรงงานขี่จักรยานยนต์เข้าไปที่บ้านพักของผู้ตาย และได้ออกมาหลังจากเสียงปืนดังไม่นาน จากการสืบสวนทราบว่าหญิงดังกล่าวคือนางสาวกุลธิดา อายุ 20 ปี เป็นคนอำเภอสันป่าตอง จึงได้เชิญตัวมาสอบสวนเบื้องต้น เธอปฏิเสธ โดยกล่าวว่าผู้ตายมีอาการเครียดและป่วยซึมเศร้า วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 เจ้าที่ตำรวจสอบสวน ใช้เวลาสอบสวนกว่า 5 ชั่วโมง สุดท้ายนางสาวกุลธิดายอมรับสารภาพว่าคบหากับผู้ตาย ฉันชู้สาวมาประมาณ 2 ปี ตั้งแต่อายุ 18 ปี แต่ระยะหลังเริ่มห่างเพราะเธอมีแฟนใหม่ วันเกิดเหตุได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง และผู้ตายได้ทำร้ายร่างกายและพยายามบังคับมีเพศสัมพันธ์ จนเกิดความโมโห และอ้างว่าสะสมความคับแค้น เมื่อผู้ตายหลับ เธอจึงหยิบปืนของผู้ตายมาจ่อยิง และจัดฉากให้เหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย หลังจากเกิดเหตุ นางสาวกุลธิดาได้นำสร้อยคอทองคำหนัก 5 บาทของผู้ตาย ไปขายที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าอำเภอหางดง ได้เงินมาประมาณ 300,000 บาท และนำเงินดังกล่าวไปซื้อโทรศัพท์ iPhone 17 รถจักรยานยนต์สร้อยคอทองคำหนัก 1 สลึงจำนวน 2 เส้น และยังเหลือเงินสดอีก 30,000 บาท เจ้าที่ตำรวจจึงแจ้ง 2 ข้อหา ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และลักทรัพย์ในเวลากลางคืน หลังจากนั้นได้คุมตัวนางสาวกุลธิดา ส่งฝากขังต่อศาลเชียงใหม่ทันที ข่าวต่อไป ไฟไหม้โกดังสินค้าออนไลน์ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาคร ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้า บริษัทยูเมโลจิสติกจำกัด ตั้งอยู่ที่ซอยบางปลา 3 ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ พร้อมรถดับเพลิงบริเวณใกล้เคียงจำนวน 20 คัน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ไฟกำลังลุกไหม้ภายในโกดัง ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ช่วยกันระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง และโครงหลังคาได้ถล่มลงมาเป็นระยะ จนต้องกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยไฟไม่ได้ลุกลามไปยังพื้นที่ข้างเคียง จากการสอบถามนางสาวสุพิชา อายุ 28 ปี ผู้จัดการบริษัท บอกว่าภายในโกดังของบริษัทมีสินค้าหลายอย่าง เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า หม้อทอดไร้น้ำมัน พัดลม แอร์ โซฟา ตู้ เตียง แบตเตอรี่ และสิ่งของเครื่องใช้ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เป็นของนำเข้ามาเพื่อจำหน่ายทางออนไลน์ โดยโกดังมีทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นบนเป็นที่พักของคนงาน ส่วนชั้นล่างเอาไว้เก็บสินค้า โดยวันนี้เป็นวันหยุด มีพนักงานมาทำงานประมาณ 10 คน ถ้าเป็นวันธรรมดาจะมีพนักงาน 30 คน และออกมาครบหมดแล้ว โชคดีที่ไม่มีใครติดอยู่ด้านใน ขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบเบื้องต้น แล้วจะได้เชิญเจ้าของโกดังและพนักงานมาสอบปากคำเพิ่มเติม พร้อมประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ เพื่อหาสาเหตุไฟไหม้ต่อไป โดยมูลค่าความเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้ จบข่าว สวัสดีครับ